ของคุณลูกค้าทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะ แต่ฉันคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ
นี่ลูกปัดเศษอีกแล้วอ่ะสองสามวันนี้ปัดเศษให้ลูกค้า นี่สองร้อยบาทแล้วนะแถมลูกยังต้องแบ่งกำไรให้ครึ่งอีก
ไม่เป็นไรหรอกแม่ เดือนที่แล้วก็ขายได้ตั้งเยอะอะ
เยอะหรือน้อยมันแตกต่างกันตรงไหน แทนที่ลูกจะได้กำไรหนึ่งแสนก็ต้องไปแบ่งให้มันเหลือห้าหมื่นน่ะแถมยังไปชื่นชมมันอีก
โหแม่ ผมกับนัตตี้ก็คบกันมาตั้งนานแล้วว่ะและอีกอย่างร้านนี้นัตตี้เขาลงทุนด้วย ผมก็ต้องแบ่งให้เขาสิ
นี่แกโง่จริงๆหรือแกล้งโง่เนี่ยฮะไม่รู้ล่ะหาโอกาสไล่มันออกเรื่องนี้แกต้องเชื่อฟังแม่แม่เจอมาเยอะแล้ว
สวัสดีนะคะคุณลูกค้าวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าโต๊ะทางร้านเราเต็มหมดแล้วค่ะจะเหลือแต่ห้อง วี ไอ พี นะคะ
ห้อง วี ไอ พี เหรอคะ แต่ว่าเราแค่สองคนเองนะคะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะยังไงคุณสองคนเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของร้านเราอยู่แล้วยังไงวันนี้ฉันไม่เก็บค่าห้องแล้วกันนะคะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบหกบาทค่ะสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ
อะไรนะคะ ห้าร้อยกว่าบาทเลยเหรอคะ แต่ว่าพวกเราสั่งไปแค่สองร้อยกว่าบาทเองนะคะ
ราคาห้อง วี ไอ พี มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
แต่ว่าเจ้าของร้านบอกเราว่าไม่ต้องจ่ายค่าห้องนี่คะ
ทางร้านไม่เคยมีกฎแบบนี้นะคะ คุณไปถามคนอื่นดูก็ได้ที่ไหนก็เสียค่าห้อง วี ไอ พี ทั้งนั้นแหละและอีกอย่างนะคะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านเจ้าของร้านคือลูกชายฉันต่างหากค่ะ
นี่มันโกงกันชัดๆนี่คะ
หรือว่าคุณไม่มีปัญญาจ่าย
นี่คุณ
เฮ้ย ใจครับ
คอยดูนะ ฉันจะไม่มากินร้านนี้อีกเลย
คุณลูกค้าคะไม่ทราบว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมจะมากินอาหารที่ร้านคุณนะ และถ้าเกิดว่าร้านคุณทำอร่อยเนี่ย ผมจะจัดงานเลี้ยงประจำปีที่ร้านคุณเลย
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวคุณเทนเชิญนั่งก่อนเลยค่ะฉันจะรีบเอาอาหารมาเสิร์ฟให้
แพทคนนี้ใครหรอ
แม่ คนเนี่ยเขาไปถึงประธานบริษัท เจ ที พี เลยนะ ที่เขามาร้านเราวันเนี้ยจะมาเหมาร้านเราตั้งหลายแสนเลยนะแม่ ร้านเราได้โชคดีจังเลยที่มีนัตตี้อยู่
หลายแสนแล้วเหรอทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
เออมาเต้ ผมไม่กินอาหารมาตั้งหลายร้านแล้วเนี่ย อาหารบางร้านเนี่ยผักก็ไม่สด แถมไม่สะอาดอีกด้วย ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะจัดงานประจำปีที่ร้านของคุณ ถ้างั้นนะผมขอตัวกลับไปทำสัญญาก่อนนะ แล้ววันพรุ่งนี้เรามาเซ็นสัญญากัน
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเทน
เดี๋ยวก่อนค่ะ ค่าอาหารห้าอย่างพันห้าร้อยบาทค่ะสแกนเลยไหมคะ
อุ๊ย คุณเทนคะไม่ต้องจ่ายค่ะแม่คะคุณเทนเขาแค่มาลองชิมอาหารร้านเราก่อนเฉยๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมกินเนี่ย ผมก็ต้องจ่ายสิ
โอ้ยไม่ต้องหรอกค่ะคุณเทนยังไงเดี๋ยวคุณเทนก็จะมาจัดงานเลี้ยงประจำปีบริษัทที่นี่อยู่แล้วอะทางเรายังไม่ได้ขอบคุณคุณเลยนะคะ
แต่ว่าผมกินเนี่ย ผมก็ต้องจ่ายนะ
ใช่แล้วนัตตี้ท่านประธานเนี่ยเขารวยจะตายไปคงไม่อยากให้ใครมาเลี้ยงหรอกใช่ไหมคะสแกนเลยค่ะ
เรียบร้อยครับ
งั้นยังไงก็ขอบคุณคุณเทนมากเลยนะคะยังไงไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ เอ่อคุณเทนคะ
เอ้านัตตี้มาได้ยังไงครับเนี่ย
คือฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจค่ะ ที่คุณไปลองชิมอาหารที่ร้านแล้วต้องเสียเงินด้วย
เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับถึงยังไงเนี่ยผมก็ต้องจ่ายตังค์อยู่แล้วเพราะร้านอาหารของคุณเนี่ยเป็นร้านอาหารที่อร่อยสะอาดและก็มีคุณภาพเพราะแบบนี้ไงครับผมถึงตัดสินใจจัดงานเลี้ยงประจำปีที่ร้านของคุณนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอ่อ ยังไงก็ถือว่านี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณวางใจได้เลยนะยังไงเนี่ยผมจะเซ็นสัญญาคุณแน่นอนถ้าไม่ใช่คุณเนี่ยผมก็ไม่เซ็น
ขอบคุณค่ะ ที่รัก เดี๋ยวช่วยไปตามพ่อครัวให้ฉันหน่อยนะ พอดีจะประชุมเรื่องเมนูที่จะทำให้กับบริษัท เจ ดี พี อะจ้ะ
พ่อครัว ออกหมดแล้วนะตี้
ออกหมดได้ไงอะ
ฉันสั่งอาหารสำเร็จรูปอย่างละสิบห้ากล่องนะที่อยู่เนี่ยฉันส่งไปให้แล้ว
เดี๋ยวนะคะแม่ แล้วนี่แม่จะสั่งอาหารสำเร็จรูปมาทำไมอะพ่อครัวเราก็มี
ฉันไล่ออกไปหมดแล้ว อีกอย่างท่านประธานเนี่ยจะจัดงานเลี้ยงประจำปีไม่ใช่เหรอโต๊ะเยอะขนาดนั้นน่ะเราทำไม่ทันหรอกนะและอีกอย่างอาหารสำเร็จรูปเนี่ยเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวก็ได้แล้วอ่ะจะเก็บพ่อครัวไว้ทำไมอ่ะประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะงานเนี้ยได้กำไรเยอะแน่ๆ
แม่คะ แบบนี้มันไม่ใช่นะคะ ราคาที่คุณเทนเขาจ่ายเนี่ยมันก็สูงมากพออยู่แล้ว กำไรเนี่ยเราได้แน่ๆอยู่แล้วค่ะ และที่เขายอมเซ็นสัญญากับเราเนี่ยก็เพราะว่าอาหารร้านเราสดแล้วก็อร่อย ไม่งั้นเนี่ยเขาจะมาเซ็นสัญญากับเราทำไมล่ะคะ
กำไรเยอะกำไรน้อยมันแตกกันตรงไหนฮะหันไปทางไหนเนี่ยมันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นน่ะ
ที่รัก เรื่องนี้คุณรู้เรื่องด้วยหรือเปล่า
นะตี้ คือผมก็เห็นด้วยกับที่แม่บอกนะ ผมว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่าเราไม่ได้ทำเองอะ
ที่รัก แต่เราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีความซื่อสัตย์นะ ถ้าเราทำงานนี้สำเร็จอะอีกหน่อยจะได้มีงานอื่นมาให้ทำอีกไง ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะที่สั่งอาหารสำเร็จรูปมาทำแบบเนี้ย
ถ้าเธอไม่เห็นด้วยก็ลาออกไปแต่ถ้าเธอไม่อยากลาออกก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งฉันคนเดียวโบราณว่าไว้เชื่อผู้ใหญ่แล้วจะได้ดี แล้วตอนแรกที่เปิดร้านนี้นะครอบครัวฉันเนี่ยออกเงินมากกว่าอีกเพราะฉะนั้นร้านนี้จะเปิดไม่ได้ถ้าไม่มีพวกฉัน
โอเคค่ะ งั้นหนูลาออกเองก็ได้